นี่นะครับวันนี้ ผมกลับค่ำจะได้อาหาร เปียกทูน่าผสมตับไก่บดของคุณแม่ใจดี ส่งมาให้น้องมีตังนะครับน้องมีตังน้องมีตังมานี่เร็ว มานี่เลยมามามา อ่ะอ่ะอันนี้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 มาแล้ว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  วันนี้ใส่เสื้อใหม่ด้วยนะ ใส่เสื้อใหม่ให้ คุณแม่เขาส่งมาให้เนาะอันนี้หนูกินข้าวกินข้าวอันนี้ ดูดิดูดิดูดิแน่กินลูกกินโอ้ไม่เคยกินแบบนี้นะลูกเนาะ ชีวิตเนาะ ไม่เคยกินแบบนี้เลยครับ อ่าขอบคุณครับคุณแม่ครับ น้องกินดีมากเลยครับนี่ อ่าวันนี้มีเสื้อใหม่ด้วยอ่า โอ้ครั้งแรกในชีวิตเลยนะลูกนะ อาหารเปียกนะลูกเนาะ มันเป็นอย่างนี้นี่เองเนาะ รสชาติกินครั้งแรกโอ้กินดีอ่ะโอ้ เดี๋ยวพรุ่งนี้กินใหม่เนาะ นี่ ขอบคุณคุณแม่รัชนีนะครับที่ส่งเสื้อมาให้น้อง ส่งอาหารมาให้น้องครับขอบคุณในความเมตตานะครับ เดี๋ยววันที่สิบเอ็ด คุณแม่มารับน้องได้เลยครับผม